ตัยงมัดรันยงมัดแล้วก็แล้วก็เห็นตรงนั้นมาพอมาช่วงหลังนี่ผมมาดูมาเจอกับโครงการสวนป่าสมุนไพรของในหลวงท่านก็เฮ้ยเป็นโครงการที่ดีมากเลยผมก็ได้ได้ร่วมเข้ากับโครงการสวนป่าสมุนไพรในสมัยนั้นแล้วก็ได้ปฏิบัติมาตรงกระทั่งบัตรนี้คือทั้งให้ความรู้กับชาวบ้านและดูแลการเจ็บป่วยของชาวบ้านมาโดยตลอดอ่รวมทั้งให้ความรู้ กับชาวบ้านนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไปที่อยากแกเรียนรู้เข้าไปให้ความรู้กับเขาโดยเฉพาะที่จังหวัดยะลาในโรงเรียนเกือบทุกโรงเรียนที่ไปให้ความรู้เรื่องการแพทย์พื้นบ้านและกับชาวบ้านบางคนไม่สบายป่วยก่อนจะถึงโรงพยาบาลโดยโดยที่วิธีไหนบ้างที่เราจะช่วยเหลือตัวเองในเบื้องต้นก่อนที่ถึงโรงพยาบาล เช่นว่าคนปวดท้องท้องร่วงในเวลากลางคืนตามชนหบ,บดนั่นรถมันก็หายากบางหมู่บ้านท,ทําวิธีไหนโดยที่จะช่วยเหลือทุกคนยกตัวอย่างว่าถ้าคนท้องร่วงมาถ้าคนถ้ามีาละมุดสีดาอยู่ใกล้ๆบ้านก็ตจนละมุดสีดามาผลกับน้ำบูรใสแล้วให้ดื่มสักพักหนึ่งก็จะหยุดถ่ายโอ้คือการบรรเทาในเบื้องต้นบรรเทาในเบื้องต้นแล้วเราไม่ได้เก็บเงินก็บทองไม่ได้ไกเก็บเง<อ>ินก็บทองนี่คือแหม่ผมบางคนบางคนผู้หญิง วัยรุ่นหรือว่ามีอายุพอจะมีรอบเดือนหรือว่ามีประจำเดือนก็จะปวดจะปวดแล้วก็ไม่รู้วิธีไหนกินแต่ราราอยู่ประจํา ก็เลยแนะนําว่าเอาต้นตะไคร้มาสักห้าต้นหนึ่งมาทุบให้แตกแล้วก็ต้มใส่เครือนิดนึงให้เพลอยๆได้ดื่มเป็นอาการคลายอาการเกร็งของปีกมดลูกในาการลดอาการเจ็บป่วยได้เป็นการเจ็บลดการเจ็บป่วยได้เล็บป่วยได้ในเบื้องต้นได้ก่อนที่จะไปถึงโรงพยาบาลบางคนก็หายไปเลยครับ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 อันนี้มาอีกท่านหนึ่งคือจ่าจินกลับไปที่จ่าจินอีกครั้งหนึ่งคือนี่ตอนนี้คนที่เป็นโรค เอกีดีกว่าคนก็จะสังคมจะถูกทิ้งและก็กลัวต่างๆแล้วก็จาาจินก็หรือคนพิการก็ไปบ้านนอกต่างๆอยากจะได้รถเขน็นรถเข็นก็มีคุณค่าสาหรับเขาเจาจินนําไปให้ทำมานานหรือ,อยังพวกนี้นปีที่สิบแปดนะครับโอ,โโอโ้โหลองเล่ามาที่เป็นยังไงอะไรที่เป็นลุงดึงแรงจูงใจที่เป็นจักรนเชื่อมเพราะอะไรครับเพราะว่าเกิดมารับรู้เลยว่าพ่อตัวเองเป็นนอพาศ ไล่นามีแม่ก็ขายรักษาพ่ออรถเข็นสักคันทำไมไม่มีปัญญาซื้อให้พ่อได้ก็เลยตั้งใจว่ามีเงินเดือนเมื่อไหร่จะออกแบบเป้ช่วยเหลือคนที่เป็นอมัมพาตทุกวันนี้ไม่ใช่เฉพออาะอัมพาตทั้งเอ v ทั้งมะเร็งทั้งอะไรติดต่อมา ก็ไปให้กําลังใจเขาครับไปกินไปนอนบ้านเขาบางทีก็ไปช่วยทําแผลทาอะไรให้ไปให้กําลังใจสู้ๆบางทีเงินห้าร้อยบาทที่ต่างจังหวัดนี่มันรู้สึกมีค่ามากครับ<ม>บางทีเคสหนึ่งที่เมียทิ้งไปที่กาญจ,จนบุรีนั่นก็ไปมาเก็บสิบกว่ารอบแล้วครับสงสารเมียทิ้งแล้วก็มีแม่ดูแลนอนมือยกกินแตงโมก,ก็ยังไม่ได้ไปตัดเล็บตัดอาบน้ําช่วยก็ยังดีอ,อะไรเงี้ยครับบางเอิ์ด ไอ้แม่ไปล้มในห้องน้ําแม่าก็กลายเป็นอัมพาตทั้งแม่ทั้งลูกเป็นอัมพาตสิ่งที่ทําได้คือให้กําลังใจแล้วมาบอกเรื่องราวต่อเป็นสะพา,านบูรเชื่อมในเฟซบุ๊กของตนเองแล้วคนเข,เขาอ่านเจอเขาก็ติดต่อโดยตรงเลยอ,อย่างอาทิตย์ที่แล้วไปขอดแก่นมาก,กะกะแค่จะไปช่วยเคสตาพัดกับลูกนินตาพัดเป็นอัมพาตมายีกว่าปีครับ แล้วก็มีเมียดูแลทําอะไรไม่ได้ต้องพิกสองชั่วโมงพิกอะไรเงี้ยครับอยากได้รถเข็นมานานโดยติดต่อผู้ใหญ่บ้านติดต่อผ่านผมมารถเข็นกว่าจะได้แต่ละคันพอดีผมเอาเรื่องราวไปลงเ Facebook คนใจดีคนไทยที่ประเทศฮ่องกงติดต่อมาอแล้วเขาก็บินมาแล้วเขาก็มาซื้อรถเข็นให้ผมแล้วเขาก็รีบกลับไปที่ฮ่องกงผมก็รอวันเสาร์อาทิตย์ก็แบกรถเข็นใส่รถทัวร์ไปที่กออแก่น mm. ผู้ใหญ่บ้านก็มารับ แล้วก็เอาไปให้กับมือเพอเห็นเขาเห็นรถเข็นนะเขารอมาตั้ง2ี่สปีน้ําตาเขาไหลอ,อะไรอย่างเง,งี้ยเลยนะผมอยากเินเนี่ยทราบและสิ่ง<น>ที่ผมทําอยู่ทุกวันนี้ที่ตั้งใจมากๆคืออยากปลูกปา่าถวายพระเจ้าแผ่นดินเพราะแต่ละที่ที่ผมนั่งรถไปผมจะเห็น,นเห็นป้ายแล้วก็เขาหัวรถไปหมดเห็นป้ายที่พระราชินีพระองค์ท่านตัดว่าพระองค์เป็นเป็นป่าฉันจะเป็นน้าผมผมมักจะต่อต่อสร้อยว่าเมื่อพระองค์เป็นป่าพระราชินีเป็นน้ําตํารวจผูกน้อย ผู้น้อยอย่างข้าเนี่ยจะดูแลทั้งป่าและน้ํานั้นก็เลยตัดสินใจซื้อที่ปลูกป่ามาห้าปีเนี่ยแล้วเพื่อจะถวายพระเจ้าแผ่นดินแม้ว่าพระองค์ท่านจะมองไม่เห็นแต่หัวใจหัวใจที่เราทํามันด้วยมือรู้สึกว่ามันมันนี่ครับทผู้ชมคือตำรวจน้ําดีที่มีเยอะในประเทศไทยที่ไม่มีโอกาสในการตามหาความจริงจะนําตำรวจที่ดีๆเยอะแยะไปหมดเนี่ยมาออกมาสู่ให้ผู้คนช่วยกันให้กําลังใจอีกท่านหนึ่งคือ คุณหมอ,อาชาวบ้านนะครับ,รบท่านอีกอ,อ,อีกอันหนึ่งเดี๋ยวนิดหนึ่งหมอชาวบ้านคือคือผมอยากอีกถามนิดหนึ่งทางทางยะลาเนี่ยส่วนใหญ่ที่เจอโรคต่างๆเนี่ยมีมีโรคอะไรบ้างที่เป็นชาวบ้านเขาประสบปัญหาที่ไม่มีโอกาสที่จะไปโรงพยาบาลแล้วเขาเป็นชาวบ้านไม่มีกลางเนี่ยมีมีรมโรคอะไรบ้างมีเยอะครับเยอะหลายโรคครับตั้งแต่ว่าพวกโรคเอชวีก็มีครับเอชไอวีพวกโรคัดโรสารพัดโรคครับที่ไปหาที่บ้านเนี่ย คือที่บ้านผมเนี่ยเป็นร้านขายยาครับชื่อว่าร้านนิยมเพสันครับแล้วก็ชิยลาเลยครับอแล้วก็คนพอรู้ข่าวมันก็เขาก็ไปกันบ่อยๆครับครับไปหากันบ่อยๆเมื่อวานนี้ขนาดมากรุงเทพแล้วยังโทรมาหาว่าคนไม่สบายอยากทำยังไงจะช่วยเหลือได้ครับนั่นแหละก็บอกใบทางโทรศัพท์ว่าคุยช่วยเหลือเบื้องต้นอย่างนั้นก่อนเดี๋ยวคอยหมอจะกลับไปดูให้ทีหลังนะยอดเลยครับ แล้วก็บางที่างภาคเหนือภาคเหนือก็มีเพราะนั้นก็เป็นมะเร็งส่วนมากตอนนี้เขาเจอเยอะพวกมะเร็งเต้านมครับมะเร็งมดลูกมีไหมคนไข้บอกมาถึงปุ๊บคุณหมอหนูไม่มีตังก่อนนะเคยมีเยอะเยอะครับเยอะครับแล้วเราก็จะบอกอะไรเราเราไม่คิดตังไม่คิดตังแหมเสร็จแล้วบางคนต้องให้ตังค่ารถกลับบ้านอีกสุดยอดคุณบอกกินข้าวที่บ้านกินข้าวแต่แล้วรักษาอยู่พักหนึ่ง ่วงระยะหนึ่งก็เออดี๋ยดีขึ้นแล้วก็เดี๋ยวกลับบ้านแล้วส่งยาไปให้ครับที่ภาคเหนือสองสามเคตนะครับ,รบที่ผมส่งไปให้เรื่องอคนป่วยต่แกไม่ได้ไปเองแกโทรศัพท์ไปคือตรวจไข้กันทางโทรศัพท์เหมือนกันเ<อ> <laughs> รอเอาละ <laughs> โอเคอเดี๋ยวอ,อีกท่านหนึ่งคือคุณทีรรัต นะครูปูนะครับคุกกีกับสลัมคนยากไร้สลัมสองพันกว่าแห่งแหงเทพเนี่ยไปอยู่ไปสมัมผัสแล้วเรา่ห้โดยที่จิตอาสาวิญญาณมีอะไรที่เจออุปสรรคและมีความภูมิิีที่เป็นที่มีความภูมิใจฮะ<ร>อุปสรรคครัมากมายแล้วเกิดนะเช่นอะไรั้งครับเพราะว่าเราเอาลูกเขามาเลี้ยงเสียกับเราครับเพราะว่าพ่อแม่เขาเนี่ยเขามีลูกขึ้นมาเพื่อต้องการใช้ลูกทํางานโอเช่นไปขายพวงมาลัยบ้าง เปขายสิ่งที่ไม่ดีบ้างประเภทพวกเทพีซีดีเถื่อนอะไรพวกนี้นะครับ,รบยุยงให้ไปเล่นกบบนารพนันบ้างอะไรบ้างเหล่านี้ยเราต้องเปลี่ยนพฤติกรรมเขาเราสอนเขาด้วยอให้เขามาปรับมาทําเป็นคนดีไปต่อไปแล้วก็บางคนไม่เรียนหนังสือผมก็แนะนาให้ไปเรียนหนังสือเพราะกรุงเทพมหานครโรงเรียนกทมนนเขาเรียนฟรีครับเรียนฟรีแล้วก็มีทุนการศษานิดหน่อยคือเพียงแต่ว่าสมุดจินสอะกาศท่านเองแต่ว่า เรื่องเกี่ยวกับอุปกรณ์อย่างอื่นเช่นพวกเสียค่าห้องสม,มุดหรือค่าอุปกรณ์เกี่ยวกับเราดูพวกทําเกี่ยวกับไอทีทั้งหมดอ่ะเด็กต้องเสียเองอเพราะฉะนั้นตรงนี้เราช่วยเขาครับม่เราให้เขาประทับใจมากเลยผมก็เลยไปสอนที่เด็กในชุมชนนอัดนะครับไปไปสอนไม่ใช่กุวิชาเป็นเปลี่ยนพฤติกรรมเขาให้เขาเป็นคนดีโร,รงเรียนที่ผมไปสอนนะครับในใน,ในสามเนี่ยนะครับพูดง่ายงาแคบจะ คุณไม่ต้องมีเสื้อผ้ามาเลยครับเยี่ยมเลยครับผมมีเสื้อผ้าให้มีทุนการศึกษาให้มีค่าอาหารกลางวันให้ให้ฟรีๆนะครับยังไม่พอแล้วครับแถมถึงให้พ่อแม่เขาด้วยในกรณีที่พ่อแม่ไม่มีสตังค์ไม่มีตังค์แหมว่าเหมือนก็คุณบอกชาวบ้านเลยทุกคนนะครับกาออุดมการ์ของพวกเราที่ทำดีเพื่อพ่อเนี่ยมีแต่ให้ครับคุณคณิชชาทินบัวหรือลุงใจจิตอาสาก่อนยะมาเป็นแรงแรงดนบันดาลใจอะไรต่างๆแล้วมีที่ผ่านมาอุปสรรคมีอะไรบ้างครับ อุปสรรคก็มีว่าคนไม่ค่อยรู้จักเท่าไรเท่าที่ควรแล้วก็บางครั้งเนี่ยระบบการศึกษาด้านนี้ส่วนมากจะอยู่ที่ศูนยิทยศาสตรเ์เพื่อการศึกษาแะเไม่ส่วนใหญ่แล้วก็ <c oughs> ผมเองเป็นกรรมการอยู่สมาคมดาราศาสตร์ไทายด้วยซึ่งเป็นหน่วยงานธรรมดาธรรมดาที่ไม่ใช่หน่วยราชการดังนั้นจึงตั้งปฏิฐานว่าถ้าหากว่าใครขอมาหรือว่า ขอจากหน่วยราชการไปช่วยสนับสนุนไม่ได้นะผมก็จะเป็นลักษณะหน่วยสนับสนุนย่อยนะดังนั้นก็ถือโอกาสนี้บอกจากหน่วยงานทั่วๆไปหรือโรงเรียนต่างๆที่ขาดการสนับสนุนนะหรือว่าหน่วยงานสู์วิทยาศาสตร์เขาไม่ว่างอะไรเงี้ยก็ยินดีเลยครับที่จะช่วยสนับสนุนอด้านนี้เพราะมีนักศึกษาแล้วก็มีดาราศาสตร์เคลื่อนที่ด้วยนะรเราจะใช้อ่ ชื่อง่ายๆคือดาวสัตร์ขึ้นที่สกายนะถ้าหากว่าหนวยงานไหนสนใจก็ติดต่อไปที่สมาคมดาวสัตรไทยก็ได้ซึ่งอยู่บริเวณท้องว่าจำลองนั่นแหละครับโอเคนะี้ก็โดยไม่ต้องไม่ต้องคำนึงค่าใช้จ่ายอะไรครับเยี่ยมเลยนี่ครับเพราะเราถือว่าการให้ระบบการศึกษาด้านนี้เพื่อเป็นถวายเป็นพระราชลกับในหลวงในหลวงทั้งนั้นเลยเอาละคุณเตชะ ทับทองนิดหนึ่งเป็นหนุ่มไฟแรงซพ่งบางคนเ็าบอกเอ๊ะคุณเจช,ชะเป็นหนุ่มนะไม่ไปหาทํางานเอาเงินมาหาเงินอย่างเดียวทำอย่างไงทําดีเพื่ออะไรมีอย่างไงอะไรเป็นแรงบันดาลใจอุปสรรคและที่ผมลองลองเล่าครับถ้าถามว่าแรงบันดาลใจอะไรน่าจะเป็นจาก หลายหลายท่านเนาะเวลาเราไปเจอเคสแล้วเราไปช่วยเขาได้เนี่ยมันไม่ต้องมีค่าจ้างไม่ต้องมีอะไรตอบแทนแค่รอยยิ้มที่เขามีให้แล้วก็โอกาสที่เราเห็นเขาจะใช้ชีวิตต่อไปได้เนี่ยอันนั้นคือสิ่งหนึ่งซึ่งทําให้เราเนี่ยมีแรงในการผลักดันที่จะทําเรื่องดีๆเหล่านี้ต่อไปแล้วก็ยินดีที่จะส่งต่อทุกเรื่องครับไปถึงคนอื่นๆแล้วก็อย่างผมเองก็แล้วพี่จินอย่างงี้เราใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กในการสื่อสารเพราะนั้นจะมีคนที่ติดตามเราค่อนข้างเยอะแล้วพอเราจะขยับไปทํากิจกรรมอะไรก็ตามเนี่ยจะมีคนที่ เข้ามาเป็นส่วนร่วมแล้วก็สร้างกันมีส่วนร่วมในเรื่องของการเรียนรู้ในการที่จะเป็นคนดีเพื่อสังคมเพื่อประเทศชาติครับเยีม่มเลยก็อขอบคุณจริงๆอีกอันนึงท่านท่านประธานชมรมคุณศักดาสัจจิมีอะไรจะพูดกล่าวถึงผู้ชมทางบ้านนะครับ,ค,รบคือเราทุกคนที่มาร่วมรายการวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติบัตรในวาระที่ได้คัดเลือกเป็นร้อยตัวแทนทําดีเพื่อพ่อ ซึ่งหลายๆคนรวมทั้งตัวผมก็อาจจะมีเกียรติบัตรอย่างอื่นอีกนะฮะแต่ไม่ภูมิใจเท่าเกียรติบัตรใบนี้ที่ได้รับครับที่ได้ทําดีเพื่อพ่อทาดีเพื่อพ่อเป็นเกียรติบัตรจากเลขานันายกใช่ไหมโดยสํานักนายกรัฐมนตรีและท่านไพบุญวัฒนสิริธรรมซึ่งเป็นรองนายกเป็นผู้เซ็นครับซึ่งมันเป็นความภูมิใจมากๆแล้วเราทุกคนเนี่ยก็พยายามจุดมุ่งหมายเดียวกันคือเราปลูกต้นแห่งความดี เพื่อหวังผลแห่งความดีสะท้อนกลับมาสู่เราแล้วเรานําสิ่งนั้นกลับไปช่วยสังคมต่อนี่คือเป็นปณิธานที่เราทุกคนตั้งใจไว้ส่วนส่วนตัวของผมเนี่ยผมยึดมั่นในพ่อหลวงตั้งแต่เด็กตั้งแต่แรกเกิดลืมตาดูโลกมาผมก็เห็นคุณูปการของพ่อหลวงมากมายผมก็เลยตั้งปณิธานชีวิตของผมไว้ว่าซื่อสัตว์ สุดจริตจริงใจเสียสละเอื้อเฟือ้อแบ่งปันร,รู้จักให้อภัยและตอบแทนบุญคุณผู้มีพระคุณและแผ่นดินเกิดครับ,รบนี่คือปณิธานของผมครับครับนั่นคือเรื่องราวดีๆ ทำดีเพื่อพ่อของชมรมร้อยตัวแทนทำดีเพื่อพ่อซึ่งเป็นแรงบันดาลใจที่ทุกคนที่มีความรักความผูกพันความที่เทิดทูนต่อสถาบันพระมาหากษัตริย์รายการตามหาความจริงภูมิใจอย่างมากและต้องขอขอบคุณชมรมสมาชิกชมรมร้อยตัวแทนทำดีเพื่อพ่อขอบคุณทุกท่านครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมและผู้ร่วมรายการทุกท่านลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ